ผมจำความได้ว่าตั้งแต่เด็กผมก็ถูกพ่อแม่สอนให้เลี้ยงวัวควายเป็นแล้ว ทุกๆวันของเด็กหนุ่มบ้านนอกคอกนาอย่างผม ก็ไม่มีอะไรมาก พอเช้ามาผมก็จูงควายของตัวเองที่มีอยู่ประมาณ10 กว่าตัวไปหาเล็มหญ้ากินแถวๆทุ่งนาเป็นประจำ พอตกเย็นมาก็ไล่ฝูงควายเข้าคอก มีอยู่ครั้งหนึ่งมันเป็นเรื่องที่แปลกมาก ขณะที่ผมกำลังปล่อยควายกินหญ้าอยู่ ก็ได้เดินไปที่ลำห้วยลำห้วยหนึ่งเพื่อที่จะหวังจะตกปลาเล่นๆที่ลำห้วย ขณะที่ผมกำลังนั่งอยู่นั้น จู่ๆผมก็รู้สึกได้กลิ่นแปลกๆ หอมๆไม่ทราบชนิด ลอยมาแตะจมูกผม ทำให้รู้สึกง่วงนอนขึ้นมา ทันใดนั้นผมก็เกิดคิดขึ้นมาได้ว่า คนเฒ่าคนแก่เคยเล่า เวลาได้กลิ่นอะไรหอมๆแปลกๆไม่ชอบมาพากล ก็ให้รีบออกไปจากบริเวณนั้น พอผมนึกได้อย่างนั้นผมก็ไม่รอช้า รีบเดินออกมาจากลำห้วยที่ว่า มานั่งใต้ต้นไม้ต้นหนึ่ง มองดูฝูงควายของผมที่กำลังเล็มหญ้าเพลินๆ พอผมนั่งไปนั่งมาสักพัก ก็เกิดรู้สึกง่วงนอน ก็เลยเผลอหลับไป ตอนไหนไม่รู้ ช่วงเวลาที่ผมหลับนั้น ก็ได้ฝันว่าได้ไปยืนอยู่ที่หน้าถ้ำถ้ำหนึ่ง พอผมมองเข้าไปในถ้ำนั้นก็รู้สึกเหมือนว่ามีอะไรกำลังขยับอยู่ด้านใน พอผมเพ่งสายตาดูดีๆ สายตาของผมก็ได้ไปกระทบกับเกล็ดของสัตว์บางอย่าง ที่มีขนาดใหญ่กำลังคลืบคลานอยู่ในนั้น ตอนนั้นแสงแดดยามเย็นก็ได้ไปกระทบเข้ากับเกล็ด จนเกิดมีแสงระยิบระยับคล้ายสายรุ้ง ดูแล้วสวยงามมาก ผมก็เลยตัดสินใจที่จะเดินเข้าไปใกล้ๆ เพื่อที่จะดูว่าอะไรอยู่ในถ้ำนั้น ในระหว่างที่ผมกำลังเดินเข้าไปอยู่นั้น อยู่ๆก็มีเสียงเสียงหนึ่งดังขึ้นมา เสียงนั้นฟังแล้วคุ้นหูมาก จนผมสะดุ้งตื่นขึ้นมา และเห็นว่ามีลุงที่อยู่บ้านเดียวกันกำลังจูงควายผ่านมาพอดี ลุงคนนั้นก็เลยบอกว่าเห็นผมกำลังหลับอยู่ กลัวว่าควายของผมจะเหยียบเอา แกก็เลยเรียกให้ตื่น ผมสังเกตดูเสื้อผ้าผมตอนนั้น ก็คลุกไปด้วยขี้โคลนที่ควายสะบัดใส่เลอะไปหมด ผมก็เลยขอบคุณลุงแก ในระหว่างที่ผมกำลังลุกเพื่อที่จะนำควายของตัวเองกลับบ้าน มือของผมก็ได้ไปสัมผัสอะไรบางอย่างที่อยู่ข้างๆ พอผมหยิบขึ้นมาดูก็ปรากฏว่ามันเป็นเกล็ดของงูขนาดใหญ่ที่ผมเห็นในความฝันเลยครับ เกล็ดนั้นมีลักษณะเป็นสีรุ้ง ส่องแสงระยิบระยับ ผมมองดูก็แปลกดี แต่ผมไม่เอานะครับ ผมก็เลยวางไว้ที่เดิม แล้วผมก็กลับบ้านไป พอผมถึงบ้าน ผมก็ได้เล่าเหตุการณ์ให้พ่อแม่ฟัง พอแกทั้งสองได้ฟังก็บอกว่าเกล็ดที่ผมเห็นนั้น มันก็คือเกล็ดของงูยักษ์ตัวหนึ่งที่เขาล่ำลือกันว่ามันอาศัยอยู่ในถ้ำที่อยู่ใกล้ๆกับลำห้วยนั้น มาเป็นเวลาหลายร้อยปีแล้ว น้อยคนมากที่จะได้เจอ มันขึ้นอยู่กับบารมีของแต่ละคน พ่อแม่ผมก็เลยถามว่าแล้วไปเจอที่ไหน ผมก็เลยตัดสินใจพาพวกเขาไปดู ก็ปรากฏว่าไม่เจอแล้ว พ่อแม่ก็เลยได้พาผมไปดูถ้ำที่ว่า พอไปถึงก็สังเกตเห็นมีถ้ำถ้ำหนึ่งที่อยู่บนหน้าผาสูงชัน ใกล้ๆกับลำห้วยก่อนหน้านี้ ถ้าไม่สังเกตดีๆก็จะไม่เห็น เพราะมันอยู่สูง ยากที่คนจะขึ้นไป พอผมสังเกตดูดีๆ ก็เหมือนถ้ำที่ผมเห็นในความฝันเลยครับ จนถึงทุกวันนี้ผมก็ยังหาคำตอบตัวเองไม่ได้เลยครับว่าสิ่งที่ผมเห็นในความฝันนั้น คืองูยักษ์ตัวเดียวกันกับที่ชาวบ้านเขาล่ำลือกันหรือเปล่า ก็ขอให้ทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกัน เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ และก็ต้องขอขอบคุณเจ้าของเรื่องด้วยนะครับ สวัสดีครับ